สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสอนทำหมูยอขั้นตอนแบบละเอียดนะครับ แบบแป้งน้อยเนื้อเยอะนะครับผมเหนียวเด้งนุ่มนะครับผมมาดูวิธีการขั้นตอนทำกันเลยครับว่าใส่อะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมีผงฟู กระเทียม แป้งมัน พริกไทยป่นอันนี้บดเองนะครับเป็นพริกไทยดำนะครับผมแล้วแต่ใครจะใช้ขาวก็ได้แล้วแต่ดำมันจะหอมนะครับเป็นหมูยอพริกไทยดำเรานี่เอง ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็ผงนัวครับผม แล้วก็น้ำปลาขาดไม่ได้เลยคือน้ำเย็นนะครับต้องใช้น้ำเย็นนะเพราะว่าอุณหภูมิเย็นเนี่ยจะทำให้หมูยอเด้งนะครับถ้าอุณหภูมิร้อนเนี่ยหมูยอจะไม่เด้งนะครับผมมาเริ่มใส่กันเลยวิธีการขั้นตอนแรกคือ ใส่แป้งนะครับนี่ครับใส่แค่นิดเดียวพอนะครับส่วนมากตลาดเขาทำขายก็ใส่มาโอ้โหโคตรเยอะนะครับมีแต่แป้งนะครับเคยได้ยินไหมครับว่าหมูยอหรือแป้งหรือว่าลูกชิ้นหรือแป้งกันแน่อะไรเงี้ยครับนั่นแหละเขาใส่แป้งเยอะครับเขาไม่ลงทุนเยอะนะครับผมเขาทำขาย อันนี้เราทำกินเองนะครับผม ก็จะเน้นหมูเยอะหน่อยต่อไปก็เป็นพริกไทยดำครับ ผงฟู เบียดฟู้ดครับผมใส่สักนิดนิดนึงครับผม ประมาณ1ช้อนชานะแล้วก็กระเทียมนะครับผม กระเทียมผมบดปั่นมาแล้วนะ ต่อไปผงนัวครับผม ก็ตามใจชอบไปแล้วครับต่อไป ผงปรุงรสนะครับผม ก็พอประมาณนะ ผงปรุงรส ต่อไปก็คือ น้ำปลาครับ ปลานะครับ พอประมาณเหมือนกันนะ ต่อไปคือ น้ำเย็นน้ำเย็นเราใส่ไว้ทยอยใส่นะครับถ้ามีน้ำแข็งใส่น้ำแข็งด้วยนะครับทยอยใส่ทีนิดนิดนะ ต่อไปเราก็จะมา เริ่มทำการปั่นกันเลยครับเพื่อนๆ ผมเดี๋ยวลองดูนะครับ เครื่องปั่นเนี่ยมันจะลงยากนิดนึงนะเพื่อน ไม่ลงล็อกมันนะโอเคครับ ปั่นเลยครับ ปั่นให้เหนียวเลยนะครับ เน้นเหนียวนะครับเน้นเหนียว ต่อไปก็จะใส่น้ำเพิ่มหน่อยนะครับ มันยังหนืดอยู่นะใส่น้ำเพิ่มหน่อย นะครับ จะทำให้เด้งฟูนะ จะทำให้เด้งฟูนะครับผม เราขยับขยับหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวผมจะปั่นอีกหน่อยนะต้องใช้เวลาแต่ให้เพื่อนๆดูก่อนประมาณนี้ปั่นให้เขาเด้งเลยประมาณให้เด้งขึ้นมาเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวดูวิธีการขั้นตอนต่อไปเลย ต่อไปนะครับนี่เราก็ดูนี่ความเด้งของมันก็ประมาณนี้ครับเนี่ยครับเหมือนหมูเด้งไหมหมูตลาดนะครับแต่หมูตลาดเขาไม่ใช่เนื้อดีแบบเรานะ เนี่ยครับแล้วก็ลองชิมดูเลยชิมดิบเลยว่ามันเค็มไหมอะไรไหม ค่อนข้างเนี่ยพอดีแล้วล่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาห่อกันเลยครับผม หมูยอไม่ง้อใบตองครับผม ทำยังไงไม่ง้อใบตองยังไงเอ่ย นี่ไงครับ ใส่ฟอยล์ครับผม วางเลยครับผม เคยเห็นที่ห่อใบตองไหม นั่นแหละแต่เราไม่มีก็ไม่เป็นไรเราใช้ อันนี้แทนนะครับฟอยล์นะครับผม แล้วครั้งที่แล้วที่ผมทำไปอ่ะมันหมดไปแล้วผมกินหมดไปแล้ว ผมห่อแล้วก็ทอดกินหมดละอันนี้ที่ขึ้นรูปด้วยเป็นถ้วยก็คือถ้วยนี้เองหมูยอขึ้นรูปแบบไหนเป็นแบบนั้นนะครับหมูยอขึ้นรูปแบบไหนเป็นแบบนั้นนะ ถ้วยก็ได้นึ่งได้เหมือนกันนะครับต่อไปเราก็เริ่มเลย ทำการ รีบๆให้มันเป็นกลมๆนะครับ แล้วก็ ค่อยๆม้วนนะครับหมูยอโฮมเมดนะครับหมูยอโฮมเมด เสร็จแล้วเราก็ บิดหัวบิดท้ายนิดนึงครับเพื่อนๆบิดนะครับบิดบิดนะบิดนะบิดนะ นะครับบิด จะเป็นลักษณะนี้นะเดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันก่อนนะครับไปนึ่ง น่าจะได้ประมาณสัก 2-3 แท่งเดี๋ยวดูกันว่าหน้าตาจะมาเป็นยังไง หมูยอไม่งอใบตอง จ้า ผมก็ได้ทำการใส่หมูยอลงไปแล้วนะครับผม นึ่งประมาณสัก30 นาทีนะอย่างต่ำเลยนะครับผม ให้ถ่านนี้งวดไปเลยนะครับผม แล้วมาดูกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ สักครู่ ครับครบ30 นาทีแล้วเพื่อนๆแล้วมาดูหมูยอกันเลยนะ มีปิ้นหัวหน่อยนึงโอ้โหเด้งๆเลยครับเดี๋ยวเราไปผ่ากันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาผ่ากันดูนะ เป็นไงครับ เหมือนหมูยอ เหมือนหมูยอใบตองไหม โอ้โหร้อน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 เพื่อนร้อนร้อน อาจจะมีฟองอากาศบ้างนะหมูยอโฮมเมดอย่าไป ยึดติดมันมากนะครับผมนะครับอาจจะมีฟองอากาศบ้างคือเราไม่ได้ใช้เครื่องบีบอัดเหมือนโรงงานนะครับ อู้ร้อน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  ต้องใช้กรรไกรครับควันขึ้นเลย นะครับ ที่เขาห่อใบตองก็เห็นไหมอันนี้ผมขึ้นรูปแบบทรงยาวก็จะเป็นแบบ นี้นะครับ เด้งดูเด้งดูเด้งดูเด้ง อันนี้ผมก็ กินได้เลยนะแล้วก็เอาไว้ยำก็ได้อะไรแล้วก็ผมก็จะทอดเอาไปกินที่สนามบินนะเดี๋ยวเรามาหั่นกันดูว่า ข้างในจะเป็นยังไง เอ๊ะมันจะสุกไหมอะไรเงี้ย หอมมากเลยนะครับเพื่อนหอมมากเลย ไปต่อ ติดไฟติดไฟ ร้อนร้อนครับเป็นร้อน สักครู่นะให้ค่อยฉีกออกนะครับ เนี่ยครับ เด้งเด้ง เดี๋ยวผมจะลองหั่นดูนะ นี่ครับ เป็นไง เด้งไหมอาจจะมีฟองอากาศบ้างอย่าไปซีเรียสเพราะว่าเราไม่ใช่เครื่องบีบอัดเหมือนโรงงานนะ นี่ครับดู ยา สุดยอดเลยครับ เป็นหมูยอใบตองที่แบบ ถ้ามีใบตองมันก็จะหอมนะครับอีกแบบนึงแต่เราไม่มีไม่เป็นไรนะ นี่ครับ เหมือนหมูยอนี่เลยครับผม เชียงใหม่เชียงรายที่เขาทำนะครับ แต่ของผมนี่จะ เน้นอร่อยเลยแบบอร่อยเลยแบบ เด้งๆเนื้อไม่แป้งเยอะนะครับผม โอ้ยร้อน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 เพื่อน เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะมาชิมชิ้นนี้ก็ได้ ติดติดติด ร้อนครับเพื่อน เด้งเด้งเด้งเลย สุดๆครับผมบอก อร่อยมากครับทำได้นะครับเพื่อนอยู่ห้อง อร่อยเลยอ่ะ ผมขอจบรีวิวหมูยอ โฮมเมดทำเองไม่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ